โอ้
หนึ่ง
ยแม่
สอง
แม่เจ้าเฮ็ดหยัง
สาม สี่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคอยนับก่อนหนึ่งสองสาม
โอ้ยเนาะเบิ่งแม่นับเงินปุ้ยคุณนายนับเงินบ่น่ะพูดอ่ะ
ห้า หกเจ็ด้
โอ ยผู้ใดให้เงินเนาะเป็นปุ่มเป็นปึกเลยป่ะ
แปดเก้า สิบ เอ็ดสิบสองสิบสาม
แม
สิบสี่สิบ่ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
มนี่ โอ้
ยี่สิบเอ็ด
โอ้ โอ้
ยี่สิบสองยี่สิบสาม
นูน
โอ้ยเมีย
โอ้ยเมื่อย เมื่อยนับเงิน ผู้ใดให้มาละอีแม่ข่อยเอ้ย
ยี่สิบสี่
โอ้ยเนาะ
ยี่สิบห้า
พูดน่ะพูดน่ะ
ยี่สิบหก
โอ้ย
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด
พูดน่ะ
ยี่สิบเก้า
แม่แม่
สามสิบ
เบาๆจะเป็นลม
สามสิบเอ็ด
ค่อยๆนับ
สามสิบสองสามสิบสามสามสิบสี่
ค่อยๆนับแม่ โอ้ โอ้ยแม่อย่า แม่ค่อยๆนับ ใจเย็น
สามสิบห้า
ใจเย็นแม่ใจเย็น
สามสิบหก
หยุดหยุดพักเหนื่อยก่อนเออ
สามสิบเจ็ด
เออนับช้าๆ
สามสิบแปดสามสิบเก้าสี่สิบ
อย่าตื่นเต้น ว้าย
สี่สิบเอ็ด
นั่น
สี่สิบสอง
ยังไม่ยังไม่หมดอีก
สี่สิบสาม
โอ้
สี่สิบสี่
โอ้มาหลายเทบันนี่
สี่สิบห้า
พูดอ่ะ
สี่สิบหก
โอ้
สี่สิบเจ็ด
เอ้า
สี่สิบแปด
นู่น
สี่สิบเก้า
โอ
ห้้าสิบ
ย โอ้ยป๊าดยังไม่หมดอีกนะนู่น
ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง
โอ้ใจเย็นนับช้าๆเออ
ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่
นู่น
ห้าสิบห้า
โอ้ยอย่าเมื่อยอย่าเมื่อย
ห้าสิบหก
โอ้ยนับบ่ไหวโอ้ยนับให้จบนับให้จบแม่อย่าเพิ่งเป็นลม
ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปดห้าสิบเก้า
เออ
หกสิบ
นั่นหกสิบก็ยังบ่ทันหมดอีก
หกสิบเอ็ด
นั่น
หกสิบสองหกสิบสามหกสิบสี่หกสิบหกสิบหก
จ้ะ แม่มยังบ่ทันหมดอีกบัดนี้หกสิบหกก็บ่ทันหมดหกสิบหกติแม่
เบิดแล้วเบิดแล้วเบิดแล้วพี่น้อง
หกสิบหกบ่
ลูกไส้นุ่มโจมือนี้แจกทิป
อ่า
ยมมานินเป็นผู้บริหารดีเด่น
อ่า
แจกทิปแม่มาหกสิบหกใบ
ว้าย
มูเจ้าอย่าลืมซื้อเด้อ
งวดนี้ต้องหกหกแล้วล่ะ
งวดนี้หกหกเด้อค่ะเด้อ
เก้าหกหกต้องมาแล้วแหละเอ
ใช่ ใช่ใช่โอเค
อ
สาธุ
เออเอออะ
ขอให้โจโยมานินเอาให้แม่มาหกสิบหกใบก็ขอคืนให้คืนไปร้อย
เออ
ร้อยล้านพันล้าน
เออ เออ
สาธุ
สาธุ แม่ข่อยเอ้ยพุ่นน่ะ
หกสิบหกพี่น้องหกสิบหก
พุ่นน่ะ เออ
โอ้โหบักโหบักแกหกสิบหก
อีแม่อีลูกอีลูกนี่มั้ง
ลูกไส้ข่อยให้มานี่หกสิบหกใบนี่ซื้อเลขไปเลย
นี่ ข่อยข่อยก็ได้สี่ใบนี่ปุ้ยเราใจดีขนาดเลย
หกหกหก สี่หกหกใช่ไหม
อ่า
สี่หกหก
เอาหยังเอาเลยลูก
โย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 
โอ
โยโย้ยิงยิง
ย ขอให้โจมยมเนียนรวยร้อยล้านพันล้านเด้อ
นี่ล่ะเพิ่นว่า นี่ล่ะเพิ่นว่า อันเงินตกใส่เหล็กอันหยังก่อน
อ่า อ่า เอาบอกว่าเป็นแล้วบัดนี้อ่าบอกให้เป็น
ตก ตกใส่อิหยังก่อน อันตกใส่อันหินหินอิหยังก่อน
อ่า
ตกใส่หีหิก
อย่าเบาอันนั้นมันบ่ดี
หินกะอ้าว่าติ
เออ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 
โอ้ยข่อยว่าว่าเป็น
อืม
เออ มาได้กวนเลย
อืม มาเด้อกวนเอ้ย
ใส่กระเป๋าไว้ก่อนเนาะ
อ่าใส่กระเป๋าไว้ก่อน
ใส่กระเป๋ากันอย่าหนีไปใส่เด้ออยู่นี่เด้ออยู่นี่เด้อเฮงเฮงเด้อเฮงเฮงเด้ออย่าหนีเด้อ
แต่เป็นขวัญเป็นขวัญถุง หนูก็ที่ใส่ไว้นี่ อ่า อย่าอย่าหนีกันไปใส่เด้อว่าติโอ้ป้าต่อต่อยอดต่อทุน
อันแม่นอีหยังเนาะโดนจิตโดนใจเนาะ
โอ้ยถูกใจหลายอีแม่ข่อยอีแม่ข่อยซืนหมอกกอกเลยวะ
แม่ แม่นหยังฮะ แม่นหยังเนาะโดนจิตโดนใจนี่เนาะ
เมื่อ เมื่อกลางวันเนี่ยจะเป็นลมรถบ่มีแอร์
เออโอ้ย
แอร์เสียฮ้
แม่น
อนว่าซั่น
ข่อยสิเป็นลมอีหลีข่อยไปหาหนีฮ้อนไปเพิงเย็น
อัน นา นาแดงปันลูกตำลึง
หนีฮ้อนไปเพิงเย็นไปฮ้อนแล้ว
อ่า
นอนก็บ่ได้นอนพี่น้องไปเล่นเฟซ
อ่า
มันเย็นโพด
อ่าอันนี้จ้าอันไหนอันไหนอันนั้นจะบาทลูก อันนี้ยี่สิบเป็นบ่ อ่าเป็นสามสิบ สามสิบ อ่า
มันเย็นโพด
อ่า
ไปฮอดแล้วนอนบ่ได้มันเย็นแห้ง
เออเออ
จากฮ้อนคักๆเราไปอยู่เย็นๆนี่ไหมข่อยก็สิเป็นลมอีกแล้วบัดนี้โอ้ยตายตาย
เออ ยี่สิบห้าอ่า
เว้าแล้วก็อยากกินน้ำเย็นอยู่เด้เอาน้ำแข็งใส่กระโจกมาขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งแล้วก็ให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด
อ่า
ซับสไครบ์ใบมะกรูดพร้อมทั้งหมากกะลงน้ำช่องครัวลำเพิดเออเอาขอบใจลูกชายดีใจจนสุดซึ้ง
อ่ะเนาะ เออแม่ดีใจจนสุดซึ้งเลยแม่อย่าน้ำตาไหลดิแม่โอ้ยดีใจจนน้ำตาไหลลูกชายอ่ะโอ้ยโอ้ยลูกชายหัวแก้วหัวแหวนเอาตังมาให้แม่หมดกระเป๋าเลยว่าเราอะ
เออ เออก็ยังมาเมิดกระเป๋าเลย
อ่า อ่า
โพดพ่อบักโม่บักแตงจวดจาดฟาดบึ้มอีหลี
เออ โอ้ยเส้นมากอกเลยจากมากลางวันเป็นจะเป็นล่มเพราะเป็นบักเขือเหี่ยว <laughs> แก้มแดงอองตองว่าข่อยว่าแม่นเจ้าที่เป็นล่มเนาะว่ะ
ไปฮอด ไปฮอดพุ่นอาบน้ำอาบน้ำแล้วลงรถมันฮอดแห้งเนาะไปฮอดพุ่นบัดนี้ลูกสาวกระท่วงแม่แม่เจ้าคือเป็นเจ้าคือเป็นจะเป็นลมแดดพะนะบ่เป็นลมจังไดข่อยฮ้อนก็ฮ้อนข่อยใจสิรู้สิขาด
อ่าข่อยเลยบ่ไปนำข่อยว่า อ่า อ่า เออ อ่า อ่า ดีตัวยังได้อาบน้ำมาจากร้านซ่อมรถ
บัดนี้มัน เออ มันก็เร่งแอร์ให้บัดนี้เร่งแอร์ให้บัดนี้หนาวบัดนี้
อ่า อืม
หนาวก็เลยบอกมันไปลดแอร์ลง
เออ
ลดแอร์ลง
ว้ายฮ้อนๆไปจะไปเร่งได้จังไดมันจะ
เออข่อยข่อยสิตายแล้วบัดนี้หนาวก็หนาวร้อนก็ร้อนเกินหนาวก็หนาวเกินบัดนี้โอ้บ่ไหวบ่ไหวบัดพอเบิ่งเบิ่งโทรศัพท์เล่นไปเล่นมาแล้วเป็นคือจั่งสินอนหลับนี่แหม
ช็อกเด้ อ่า อ่า เออ
เอาไปเอามาห้วยมันค่ำแล้วเด้อหกโมงแล้ว
เออ
มาไปมาไปคันมันนอนมันสินอนลืมข้าวก็เลยว่าจั่งซี้
อ่า
ก็เลยชวนนางมา หิวข้าวบัดนี้พี่น้องก็เลยไปแวะตลาด
อ่า อ่า
ไปแวะตลาดนี่ล่ะหนองบัวลำภูนี่ ก็ไปได้ฮวกก็ไปได้หมกกบใส่หยวก
อืม เออ
ตำบักถั่วกับอันอิหยังบุข้าวปุ้นมากินอยู่นี่
เออ
กินอิ่มแล้วก็เลยมานั่งเล่นเฟซอยู่นี่ล่ะบัดนี้เพิ่นก็ได้หยังมานี่
ได้ปลาแห้ง
ปลาแห้งคือมันเขียดแห้ง
ปลา ปลาอีกปลาอีขาวน้อย ปลาขาวน้อยแล้วว่าเราคิดฮอดแม่แล้วเอามาให้แม่ว่าแม่มัก
โอ้ ปวดโพบักโมบักแตงปลาหยังล่ะปลาขาวน้อย
อ่า ปลาขาวน้อยปลาสอยไหม
ว่ามันปลาโลด
ฝั่งนี้ปลาสอย
คันปลาโลดข่อยบ่กินเด้
บ่ปลาขาวน้อย
เพราะว่าข่อยหน้าแหลมอยู่แล้ว
จ้าจ้า
ข่อยหน้าแหลมอยู่แล้วคันกินปลาโลดข่อยกินหน้าแหลมตืม
<laughs> จ้า
เอาเดี๋ยวมื้ออื่นเรากลับบ้านเราจั่งไปเบิ่งหาเทื่อได้ไปได้โซฟาใหม่
เออ
<laughs> ไปได้โซฟาใหม่
อีลาลาแม่ตั้งน้ำแข็งไว้แล้วอีหลาเอาเฮ็ดเอง
หาเที่ยไปหาที่นอนใหม่ <laughs> หาเที่ยไปหาที่นอนใหม่มาปู
เออ
เอาใกล้ไปพี่น้องใกล้ไป
เดี๋ยวหนึ่งนาที
อ่าข่อยก็อยากกินน้ำเย็นคือกันพะนะน้ำแข็งใส่แก้วมาจักสองบาท กินแล้วก็จั่งสิมื้อนี้สิบ่นอนง่ายดอกประมาณจักสี่ทุ่มพู้นล่ะ
อืม
เดี๋ยวนี้จักทุ่มแล้วโอ๊ย
ดีแล้ว
สี่ทุ่มสิครึ่งแล้วบ่ห้าสิห้าทุ่มแล้วตัวนี้
ห้าทุ่ม ห้าทุ่มอีกสิบนาที
สิห้าทุ่มกว่าพู้นตัวบัดนี้อุ๋งอิ๋งออกพอดี
อืมเมื่อนี้ได้ได้กอดอุ้งอิงบ่นอ
พุ่นน่ะ
อ่า
น้ำองุ่นมาแล้วน้ำองุ่น
น่ามางนจ้าเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
ผู้ใดผู้ใดอยากกินน้ำองุ่นมื้อนี้เยอะเลย วันนี้เยอะเลย
เอามาวันนี้ ไม่วันนี้ไปเจอไปเจอร้านที่มันมีไง
นั่นแหละ
ใช่ไหม
อ่าต้นกัน
รู้ใจทอนแล้ว
จ้าจ้าอ่า คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่ก่อนเด้อ
เอาพี่น้อง
เอาไว้เฮามีอันช็อตเด็ดลูกชายเราสิมาเซอร์ไพรส์แม่อีหยัง
เอาโปรดติดตาม
ติดตามตอน
ดูต่อตอนต่อไปเบิ่งแล้วให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด
ต่อไป
subscribe ช่องครัวลำเพลินของคุณแม่สุภาพนะคะ สโลแกนก่อนจะไปโพดโพบักโมบักแตงจวดจ้า
ตรวจจ้าฟาดบึมพะนะ
พันนะ
โอ้
เอามาเลิศต่อเอามาเลิศต่อ
ย
บ๊ายบาย